คุกลูกเกดคดี112โอ้โห และถ้ายื่นประกันไม่ได้นะครับผมหลุดจากสสทันทีด้วย โอ้ย เพิ่งเป็นนายกได้วันเดียวแล้วเริ่มมาก็เอาแล้วครับผมเริ่มมากูก็เตะตัดขาสีส้มแล้วอะ <laughs> นั่นแหละฮะ อันนี้บอกครับผมดีลผลประโยชน์ร่วมกันน่ะคือคุณเชื่อได้จริงเหรอว่าไอ้คำว่า44สสคุณอาจจะรอด ผมไม่เชื่อหรอกว่ามันจะไม่มีดีลเลยกัน มันต้องมีดีลกันอยู่แล้วครับการเมืองคือเรื่องของผลประโยชน์นะครับและถ้าเขาได้คุมบังเหียน คำว่ารัฐบาลเมื่อไหร่เห็นไหม เขาแจกกระทรวงกันสนุกเลยตอนเนี้ยรัฐมนตรีคนโน้นรัฐมนตรีคนนี้ได้ควบตัวนู้นได้ควบนี้โอ้โหสนุกสนานนะฮะ ผมถึงบอกไงว่าไอ้สีส้มน่ะมันไร้เดียงสาทางด้านการเมือง มีอะครับผมไปโหวตให้เขาแต่ตัวเองแม่งไม่ร่วมรัฐบาลด้วยไอ้เหี้ยตลกอะ <laughs> ใจกว้างนะครับเป็นคนที่ใจกว้างเหลือเกินนะฮะถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้ตั้งแต่ตอนที่เลือกตั้งตอนแรกมานะแล้วแบบว่าเพื่อไทยแบบเขาจะแบบไม่ต้องเอาพรรคลุงไม่ต้องเอาอะไรเข้ามาเฮ้ย ถ้าคุณแม่งโหวตให้ตอนนั้นอ่ะเอาดิฉันไม่ร่วมรัฐบาลด้วยแล้วเพื่อไทยขึ้นไปเป็นแกนนำเลยโอ้คุณแม่งโคตรหล่อเลยแล้วรัฐบาลแบบเขาเรียกว่าตอนที่เพื่อไทยทำอะไรนะแล้วถ้ามันดีแล้วคุณแม่งเห็นด้วยนะฝ่ายค้านแม่งยกมือให้เปิ๊บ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  ร่างกฎหมายมันก็ผ่านครับ ประเทศมันก็เดินหน้าได้ครับแต่นี้แบบโอ้โหคุณส่งสีน้ำเงินขึ้นไปเอ้าชิบหายแล้ว แล้วเพื่อไทยมาเป็นฝ่ายค้านด้วยคุณเป็นฝ่ายค้านไม่พอส่งเขาขึ้นไปแต่พอเวลาจะค้านอะไรเพื่อไทยช่วยด้วยจ้า ไม่รู้จะสรรหาคำพูดอะไรกับมาพูดกับไอ้พรรคสีส้มนี่ดีนะแบบมันไม่รู้ประสีภาษาทางด้านการเมืองเลยอ่ะแบบไม่รู้เหลี่ยมไม่รู้คมแบบเป็นคนที่กระดูกสันหลังตรงมึงตรงจริงๆแต่การทำอะไรโดยที่มึงแม่งขาดการวางแผนที่รอบคอบไม่ฟังคนที่มีประสบการณ์แถมเอาความมั่นใจของตัวเองมาเป็นที่ตั้งอ่ะโอ้โหผมบอกเลยว่ายับครับ ยังไงก็ยับงานนี้นะฮะ ตอนนี้สอยไปแล้วคนหนึ่งใช่ไหมก็เหลืออีก43นะถ้ารอดมาก็ได้มาเป็นปากเป็นเสียงให้แต่ถ้าไม่รอดล่ะคิดว่า43คนที่เหลือจะรอดคุกหมดเหรอครับ ถ้าติดคุกสักครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วเดี๋ยวแบบเขาเรียกพลังดูดจากฝั่งรัฐบาลอ่ะแต่ไม่ใช่ตัวของแกนนำอย่างสีน้ำเงินนะแต่ไอคนที่ร่วมรัฐบาลอยู่นั่นแหละมันจะดูดเข้าพรรคมันมาแล้วก็ ทำให้เสียงรัฐบาลอ่ะมีเสียงข้างมากมากกว่านะฮะ เอาง่ายๆแค่ตอนโหวตอะเลข311อะ นับออกไหม นั่นแหละแค่นั้นก็ชนะแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะก็รอดูกันต่อไปแล้วกันครับว่าพรรคสีส้มจะโชว์ความโง่โชว์ความกร่างมั่นใจเหลือเกิน อีกสักเท่าไหร่ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ